สถานการณ์น้ำเนี่ยทางด้านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายธนกรวังบุญคงชนะก็ได้ลงพื้นที่ที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลากับพี่น้องรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนแล้วก็ติดตามแนวทางการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่คาบสมุทรสทิงพระและก็ออกมาย้ำชัดเจนเลยว่าจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอ้าว wording นี้ว่ายังไงกันบ้างโดยเมื่อวานนี้นะครับนายธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้ลงพื้นที่รับฟังปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนแล้วก็ติดตามแนวทางการบริหารจัดการน้ำเพื่อประโยชน์ของประชาชนในพื้นที่คาบสมุทรสทิงพระโดยได้กล่าวถึงการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะครับว่า นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ตนเองลงมาติดตามแนวทางการบริหารจัดการน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคเพื่อการเกษตรและบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์ฝนตกหนักในพื้นที่คาบสมุทรสทิงพระโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอระโนดซึ่งพบว่าเป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากและประสบปัญหาการกัดเซาะชายฝั่ง บริเวณพื้นที่ตำบลท่าบอนตลอดจนการไปรับฟังปัญหาความต้องการในด้านต่างๆเพื่อจะนำไปประสานแก้ไขให้ความช่วยเหลือรวมถึงสะท้อนข้อคิดเห็นต่อรัฐบาลเพื่อนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ได้อย่างถูกต้องและก็เหมาะสมต่อไป ซึ่งสาเหตุหลักนี้ก็คือไม่มีแหล่งเก็บกักน้ำในพื้นที่ไง
ค่ะ
น้ำต้นทุนก็ไม่เพียงพอเพราะว่าไม่สามารถใช้น้ำจากทะเลสาบสงขลาได้เมื่อการรุกตัวของน้ำเค็มถึงทะเลสาบตอนบนแล้ว
ค่ะ
และระบบกระจายน้ำที่ไม่เหมาะสมด้วยก็ทำให้ประชาชนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนเกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินด้วยการลงพื้นที่ที่ลงมาเมื่อวานนี้เป็นยังไงบ้างครับ
การลงพื้นที่เมื่อวานนี้นะคะก็ได้ไปเห็นถึงสภาพปัญหาแล้วก็ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนค่ะซึ่งก็มีความเข้าใจแล้วก็พร้อมที่จะนำความต้องการของพี่น้องประชาชนไปเสนอต่อท่านนายกรัฐมนตรีต่อไปในการที่จะให้ความช่วยเหลือตามลำดับขั้นตอนต่อไปนะคะและอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนรัฐบาลพร้อมที่จะสนับสนุนอย่างเต็มที่และขอให้มั่นใจว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะ
ครับ